ควิกแสบแสบเข้าเส้น
ไอพี่โต พี่ทำอย่างนี้กับผมได้ยังไง
เฮ้ย ไอ้เกี้ยว โวยวายอะไรแต่เช้าเนี่ย
นี่พี่เคลียร์กับผมก่อนเลยนะฝีมือของพี่ใช่ไหมที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กแกล้งผมเนี่ยบอกว่าผมอะต้องการหมอรักษาหิดที่ตูดหูดที่ปากกากที่หลังแล้วก็สังคังที่คันยิกยิกยิกอยู่เนี่ย นี่พี่รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้นะคนเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นพันๆแล้ว
ก็เมื่อวานแกบอกฉันไม่เหรอว่าให้ช่วยตั้ง status เรียกแขกให้หน่อยนี่ก็ช่วยแล้วนะแขกมาเพียบเลยดังเลยนะ
ผมอยากได้ status เท่ๆแบบที่พี่เขียนลงในคอลัมน์อ่ะไอ้พวกที่ติดตาม Facebook เพราะฉันอยาก look face เธออะไรแบบนี้ไม่ใช่แบบซกมกแบบของผมอ่ะพี่
เฮ้ยเกียว status เท่ๆแบบนั้นเนี่ยมันก็เหมาะกับคนหน้าตาดีๆหล่อๆแบบฉันเว้ยที่เกิดมาเพื่อฆ่าบี้ขยี้แกงส้มและดูดนมพุทธ
ไม่รู้แหละพี่ยังไงนะพี่ต้องรีบเข้าไปใน Facebook เลยไปแก้ข่าวให้ผมด้วยว่าโพสต์นั้นเนี่ยพี่เป็นคนมาโพสต์แกล้งผมเองไม่งั้นเดี๋ยวสาวๆเขาเข้าใจผมผิดหมด
ดูปากไม่ทำ
ถ้าพี่ไม่ทำผมฟ้องหัวหน้า ว่าเมื่อวานเนี้ยที่พี่ส่งต้นฉบับช้าเพราะพี่เนี่ยมัวแต่นั่ง add Facebook สาวๆอยู่
เฮ้ยอย่ามาใส่ร้ายฉันไอ้ที่ฉัน add เนี่ยก็หาข้อมูลทั้งนั้นเพื่อมาเขียนคอลัมน์
โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนมานี่ก่อนพี่มานี่ ไหนดูดิ หูยชัดเลยนี่หน้าอย่างพี่นี่นะถ้าตัดหูสองข้างออกเนี่ยแม่งปลาไหลชัดๆเลยคนอะไรไม่รู้แถเก่งจริงเนี่ย
เอามาเดี๋ยวตั้ง status ให้ใหม่ก็ได้เอาแบบเท่ๆเลยนะเดี๋ยวส่งไลน์ให้แล้วกัน
เอาดีๆนะคราวนี้
กินควิกแสบอาจเผ็ดจนปากสั่น แต่กินพี่นั้นปากไม่สั่นแต่ลั่นทั้งคืนนะฮะ หล่อจัดเอาส่งให้แล้ว
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะพี่พี่คิดได้ไงอะ
กูหลอกเขามา โอ้ย
โอ้ยน้องก็คิดว่าคิดเอง
แหม่ นี่ถ้าเกิดอยากได้ status แบบแสบๆอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดเองก็ได้ไปดูสิใน Facebook ของควิกแสบเขามีเพียบเลยโอ้โห
เฮ้ยจริงดิ
ลอกมาหล่อเลย อันนี้แล้วที่ให้ไปสืบเรื่องเด็กฝึกงานยังไง
สวัสดีครับพี่ ผมมาหาพี่โตพี่เกียวครับ
<coughs> นี่น้อง มาหาพี่กับพี่โตเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่า
ผมชื่อโอครับ จะมาฝึกงานกับพวกพี่อะครับ
ถ้าอยากฝึกงานที่นี่ พี่ขอเหตุผลหน่อยดิว่าทำไมพี่จะต้องเสียเวลาฝึกงานให้น้องด้วย
ได้ครับพี่ เรียบร้อยครับ
ฮะ ตลกปะวะเนี่ยแค่กดมือถือเรียบร้อยแล้วเอ้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับครับเจ้านายครับ
นี่ก็ตลกตลอดเลย
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ทีนี้พี่รู้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมพี่ต้องเสียเวลาฝึกงานให้ผม งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับ เฮ้ย โชคดีน้อง ตามสบาย เอ้า ทำไมทำหน้าเป็นหมาหงอยอย่างนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้น
ก็ไอเด็กฝึกงานอ่ะ มันไลน์ไปถามหัวหน้า ว่าทำไมฉันถึงต้องฝึกงานให้มัน หัวหน้าก็เลยตอบสาเหตุว่าถ้าฉันไม่ฝึกงานให้มัน ฉันถูกไล่ออก
เฮ้ย ไอเด็กฝึกงานคนใหม่คนนี้มันแสบจริงๆ
รับรอง งานเนี้ยมันได้ฝึกงานจนแสบถึงทรวงแน่
ควิกแสบแสบเข้าเส้น